พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง ศิลปะ สาระดนตรี
คุณลักษณะของเสียงดนตรี เครื่องดนตรีแต่ละชนิดจะมีเสียงแตกต่างกัน และให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันด้วย เสียงดนตรีมีลักษณะดังนี้ เสียงสูงต่ำ เครื่องดนตรีบางชนิดให้เสียงสูง เช่น ระนาดเอก บางชนิดให้เสียงต่ำ เช่น ระนาดทุ้ม ซออู้ เสียงดังเบา เสียงของเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงดังมาก เมื่อได้ฟังแล้วจะทำให้มีความรู้สึกตื่นเต้น ซึ่งตรงกันข้ามถ้าลดความดังของเสียงเครื่องดนตรีให้เบาลง จะทำให้เกิดความรู้สึกสงบ เสียงสั้นยาว เสียงสั้นคือเครื่องดนตรีที่มีเสียงเกิดขึ้นในระยะสั้นๆ เสียงยาวคือเสียงของเครื่องดนตรีที่เกิดขึ้นในระยะยาวเป็นเวลานาน เช่น การตีฉิ่ง ถ้าเป็นเสียงฉิ่งจะเป็นเสียงยาว แต่ถ้าเป็นเสียงฉับจะเป็นเสียงสั้น